ใครที่ฟังคลิปนี้และแชร์ออกไปภายใน สามสิบ วินาทีต่อจากนี้ ขอให้บุญใหญ่เปิดทาง เงินหลักร้อยล้านหลั่งไหลเข้ามา โดยเฉพาะคนที่มีลายมือกากบาทบนฝ่ามือของคุณ คำหนึ่งที่หลวงปู่ศิลา พระเกจิผู้มีญาณล้ำลึกเคยพูดไว้ว่า คนมีลายมือกากบาท คือผู้ที่ถือกุญแจกรรมเก่าชั้นสูง เมื่อถึงเวลาที่ฟ้าเปิด เงินไม่ใช่แค่เข้ามา แต่พุ่งเข้ามาเป็นพายุบุญ ช่วงนี้เอง ตั้งแต่ดาวบุญใหญ่เคลื่อนตัวเข้าตำแหน่งวาสนาทอง หมอดูหลายสำนัก ทั้งสายพลังจิต สายโงเห้ง และสายญาณ พูดเหมือนกันว่า ช่วงท้ายปีนี้ ต้นปีหน้า คือช่วงที่คนลายมือกากบาท มีโอกาสถูกลอตเตอรี่ก้อนใหญ่ที่สุด ในรอบ สามสิบ ปี ไม่ใช่หลักล้าน ไม่ใช่สิบล้าน แต่เป็นหลักร้อยล้านขึ้นไป นี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่เป็นคำบอกเล่าที่ซ้ำตรงกันจนน่าขนลุก ทั้งหมอปลาย หมอลักษณ์ หมอช้าง และพระอาจารย์สายอภิญญาหลายรูป หลายคนไม่รู้ว่า กากบาทบนฝ่ามือไม่ได้ขึ้นกับทุกคน มันเกิดขึ้นเฉพาะคนที่มีบุญเก่าแรงมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า กากบาทอาจอยู่ใกล้เส้นวาสนา อาจกลางฝ่ามือ หรือตัดกับเส้นสมาธิ หรือซ่อนอยู่ตรงโคนนิ้วโป้ง ในตำแหน่งของความรักและครอบครัว แต่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน หมอดูสายพลังยืนยันตรงกันว่า บุคคลที่มีสัญลักษณ์กากบาท มีพลังดึงดูดทรัพย์แบบพิเศษ และดึงดูดโชคลาภใหญ่ที่คนอื่นไม่มีวันได้ง่ายๆ มันคือสัญลักษณ์ของคนที่เคยทำบุญใหญ่ระดับสร้างเมือง เคยเป็นผู้ให้ เคยอุปถัมภ์ผู้อื่น เคยมีกรรมดีสะสมข้ามภพชาติ มีดวงถูกเลือกให้สำเร็จแบบก้าวกระโดดในชีวิตนี้ ช่วงที่ลายมือกากบาททำงานแรงที่สุด คือช่วงดาวบุญเปิด ซึ่งก็คือช่วงนี้แบบตรงเป๊ะ ทำไมช่วงนี้ถึงถูกทำนายว่าจะได้จับเงินหลักร้อยล้าน หมอดูสายญาณหลายท่านพูดเกือบเหมือนกันว่า มีรอยทางวาสนาเกิดขึ้นในดวงของคนลายมือกากบาท ลักษณะเหมือนช่องเปิดของโชคที่จะส่งเงินก้อนใหญ่เข้ามา อาจารย์ท่านหนึ่งอธิบายว่า เหมือนคุณเดินมาถึงทางลัดที่มีแค่ไม่กี่คนในโลกนี้ที่จะได้เดิน และทางลัดนี้จะพาคุณไปหาทรัพย์มหาศาลแบบรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่คำทำนายออกมาว่า คนลายมือกากบาทมีโอกาสสูงมากที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ระดับ สามสิบ ถึง สามร้อย ล้านบาท ช่วงเวลาที่พลังโชคแรงที่สุดคือ ช่วงวันพระวันโกน ช่วงวันขึ้นเลขคู่ ช่วงคืนวันศุกร์ และช่วงที่คุณมีสัญญาณบางอย่าง เช่น คันมือข้างที่มีลายกากบาท ถ้าช่วงนี้คุณเจอเหตุการณ์ต่อไปนี้อย่างน้อยหนึ่งอย่าง ให้รู้เลยว่า บุญกำลังเปิด อยู่ดีๆ ก็เห็นตัวเลขซ้ำ เช่น ห้าห้าห้า เก้าเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดเจ็ด ฝันถึงเงิน ทอง งู พระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มือที่มีลายกากบาทอุ่นผิดปกติ คิดอะไรแล้วมีคนเอาเงินมาให้หรือใช้แล้วได้เงินคืนแบบไม่คาดคิด มีญาติผู้ล่วงลับมาเข้าฝัน ทั้งหมดนี้คือลางโชคก่อนโชคใหญ่ลง ในช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่า อะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวในชีวิต หมอดูหลายท่านบอกว่า คนลายมือกากบาทจะเริ่มมีช่องทางเงินแบบปาฏิหาริย์เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น ถูกหวยเลขที่ไม่คิดว่าจะถูก ได้เงินคืนจากเรื่องเก่า มีคนนำโชคมาให้แบบไม่ตั้งใจ หรือเจอเลขที่ทั้งวันตามติดคุณไปทุกที่ พลังโชคของคุณในช่วงนี้ จะพุ่งสูงสุดในช่วง ยี่สิบแปด วัน หลังจากฟังคลิปนี้ และโชคนี้ไม่ใช่โชคเล็ก แต่มันคือโชคแบบเปลี่ยนสถานะชีวิต จากธรรมดา เป็นมหาเศรษฐี จากติดลบ มีเงินไหลเข้ามาไม่หยุด จากไม่เคยถูกหวย ถูกครั้งเดียวรวยแบบตั้งตัวได้ทั้งชีวิต จากทำงานหนัก ไม่ต้องทำงานก็มีรายได้ เพราะช่วงนี้ลายมือกากบาทจะทำงานเต็มกำลัง เหมือนมีรหัสซึ้งของเงินหลักร้อยล้านถูกเปิดขึ้น เคล็ดลับเลขโชคร้อยล้านที่หมอดูดังแนะนำ หมอดูสายบุญให้เคล็ดลับไว้ตรงกันว่า ให้ใช้มือที่มีลายกากบาทเป็นตัวเปิดพลังโชค ทำง่ายมาก ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน ให้ทำดังนี้ หนึ่ง มองที่ลายกากบาทบนฝ่ามือ สอง ตั้งจิตนิ่งๆ สิบ วินาที แล้วพูดในใจว่า ขอให้บุญเก่าของข้าพเจ้าเปิด ขอให้ลายมือกากบาทนำพาโชคลาภร้อยล้านในครั้งนี้ เคล็ดลับนี้พระอาจารย์สายยานบอกว่า เหมือนการกดปุ่มปลุกโชคที่ซ่อนอยู่ในดวงของคุณ อีกเคล็ดลับหนึ่งคือ เวลาซื้อลอตเตอรี่ ให้ใช้มือที่มีลายกากบาท หยิบใบที่รู้สึกร้อนหรือดึงดูดมากที่สุด บางคนใช้วิธีเอามือแตะที่แผง รอจนรู้สึกจี๊ดๆ แล้วดึงใบที่มือเลือกเอง หมอดูย้ำว่า คนลายมือกากบาทไม่ต้องเลือกเลขเอง เลขจะเลือกคุณเอง หากคุณคือคนลายมือกากบาท ขอให้คุณรับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเปิดในช่วงนี้ จงเชื่อในบุญเก่าของตัวเอง จงเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งสัญญาณ และจงเชื่อว่าคุณคือหนึ่งในกลุ่มคนที่ฟ้าเลือกให้ได้รับทรัพย์หลักร้อยล้าน ไม่ใช่ทุกคนจะมีสัญลักษณ์นี้ และไม่ใช่ทุกวันที่จะเกิดช่วงโชคเปิดแบบนี้เช่นกัน ขอให้คนที่แชร์คลิปนี้ ในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ พบเจอเลขนำโชค เห็นลางดี มีคนยื่นโอกาสเงินก้อนใหญ่ให้ และขอให้คุณผู้มีลายมือกากบาท ได้จับเงินหลักร้อยล้านในงวดที่จะถึงนี้ สาธุ สาธุ สาธุ
ลองก้มดูฝ่ามือของคุณตอนนี้ คุณเห็นไหม เส้นที่ขีดตัดกันเป็นรูปกากบาท ถ้าคุณมี นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา นี่คือสัญลักษณ์ของคนที่ฝาเลือก คนที่มีเจ้ากรรมนายเวรคุ้มครอง และคนที่มีบุญใหญ่ซ่อนอยู่ในตัว แต่ในขณะเดียวกัน คนที่มีลายมือกากบาทก็เป็นคนประเภทที่ เงินมาเร็ว แต่ก็ไปเร็วมาก เพราะมีข้อห้ามห้าอย่างที่ถ้ายังทำอยู่ ต่อให้หาเงินเก่งแค่ไหน ต่อให้บุญใหญ่เปิดทางแค่ไหน เงินก็จะไม่เหลือ วันนี้หมอจะเปิดเผยแบบไม่กัก และอยากให้คุณฟังให้จบ เพราะถ้าคุณเลิกทำทั้งห้าอย่างนี้ได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที จากเงินไหลออก จะกลายเป็นเงินไหลเข้า จากหมดตัวจะกลายเป็นมั่งคั่ง และถ้าคุณดูจนจบ ถือเป็นวาสนาของคุณโดยแท้จริง คนลายมือกากบาทคือใคร ทำไมถึงมีพลังพิเศษ ลายมือกากบาทคือคนที่ผ่านด่านชีวิตมาหนัก เป็นคนที่ตบะสูง ทนความทุกข์ได้เก่ง มักเจอเรื่องใหญ่ตั้งแต่อายุน้อย แต่พอผ่านได้ครั้งหนึ่ง ก็เหมือนจักรวาลจะยกของขวัญใหญ่ให้เสมอ คนกลุ่มนี้มักผลพูดตรง ใจร้อน เชื่อใจกันง่าย และใจถึงพึ่งได้ แต่ปัญหาเดียวคือ เรื่องเงิน เงินเข้ามามาก แต่ก็ออกไปมาก เพราะลายมือกากบาทมีบทเรียนเรื่องกรรมเก่าเกี่ยวกับการใช้เงิน และมักโดนทดสอบด้วยนิสัยบางอย่างที่ถ้ายังไม่หยุด เงินจะไม่ผ่านมือ เก็บไม่อยู่ และไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้จริง วันนี้หมอจะเปิดเผยแบบไม่กัก และอยากให้คุณฟังให้จบ เพราะถ้าคุณเลิกทำทั้งห้าอย่างนี้ได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที ห้า สิ่งที่คนลายมือกากบาททำแล้ว เงินจะไม่มีเหลือ หนึ่ง ใช้เงินตามใจในยามอารมณ์ขึ้นลง คุณเชื่อไหม คนลายมือกากบาทเป็นคนที่พอมีอารมณ์ขึ้นเมื่อใด จะใช้เงินแบบไม่คิดทันที อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากกินอะไรก็กิน อยากเที่ยวก็ไป เพราะคิดว่าเดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ แต่ปัญหาคือ คุณหาเงินเก่งจริง แต่เงินไม่เคยหยุดอยู่กับคุณ นิสัยนี้ทำให้เงินที่ควรเก็บไว้เป็นทุน กลับหายไปกับของที่ไม่จำเป็น และนี่คือสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนลายมือกากบาท จนแบบมีเหตุผล วิธีแก้ ก่อนจะใช้เงินทุกครั้ง ให้หยุดแค่ สิบ วินาทีแล้วถามตัวเองว่า อารมณ์หรือเหตุผลที่กำลังสั่งฉันอยู่ ถ้าเป็นอารมณ์ ให้เลิกทันที สอง ชอบช่วยคนผิดคน เกรงใจผิดที่ คนลายมือกากบาทมีนิสัยใจใหญ่ ใจถึง ช่วยง่าย สงสารคนเร็ว บางครั้งช่วยจนตัวเองลำบาก แต่ที่หนักสุดคือ คุณมักช่วยผิดคน ให้เงินคนที่ไม่ได้เดือดร้อนจริง ช่วยคนที่ไม่เห็นค่า และสุดท้ายกลับโดนแทงข้างหลังแบบเจ็บลึก นี่คือการทดสอบของคนลายมือกากบาท ฝายืนบทเรียนเรื่องการให้เพื่อให้คุณรู้จัก เลือกให้ วิธีแก้ ก่อนจะช่วยใคร ให้ดูว่าเขาพยายามด้วยตัวเองแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่พยายาม อย่าช่วย เพราะคุณกำลังสร้างกรรมหนี้ และทำให้เงินคุณหายไปแบบไม่คืนกลับมา สาม ไม่ยอมวางสิ่งเก่าๆที่ควรทิ้ง คนลายมือกากบาทเป็นคนผูกพัน ชอบเก็บของเก่า ชอบคิดถึงอดีต บางคนมีหนี้เก่า ความสัมพันธ์เก่า ความเสียใจเก่า แต่ไม่ยอมปล่อยทิ้ง รู้ไหม สิ่งเหล่านี้คือพลังที่ขวางเงินเข้าชีวิต เงินจะเข้าชีวิตคนที่เปิดพื้นที่ใหม่ แต่ถ้าคุณยังเก็บสิ่งที่ควรทิ้ง จักรวาลจะให้เงินเข้ามาไม่ได้เลย วิธีแก้ ทิ้งของเก่า เลิกโทษตัวเอง ให้อภัยสิ่งที่จบไป และพลังเงินจะกลับมาทันที สี่ หมกมุ่นความคิดลบ และชอบดึงดราม่าเข้าตัว พลังของคนลายมือกากบาทสูงมาก คิดอะไรแรงแค่ไหน สิ่งนั้นจะดึงเข้ามาในชีวิตจริงเร็วมาก แต่นี่แหละ คือดาบสองคม ถ้าคุณคิดลบ เงินลบ โอกาสลบ คนลบ จะถูกดึงเข้ามามากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า คนลายมือกากบาทที่จนติดลบ มักเป็นคนที่จิตตกง่าย วิตกกังวลง่าย ดึงดราม่ามาใส่ตัวโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้ หลังตื่นนอนให้ตั้งจิตว่า วันนี้เงินจะเข้ามาหาฉัน ทำแบบนี้เจ็ดวัน พลังจะเปลี่ยนทันที ห้า ผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องสำคัญของชีวิต นี่คือจุดอ่อนลึกที่สุดของคนลายมือกากบาท คือ รู้ว่าต้องทำ แต่ไม่ทำทันที อยากเก็บเงิน อยากเริ่มงานใหม่ อยากเปลี่ยนนิสัย อยากเริ่มธุรกิจ แต่เลื่อนไปพรุ่งนี้เสมอ สุดท้าย โอกาสดีๆก็ผ่านไปต่อหน้าต่อตา และคุณต้องวนอยู่กับคำว่าเสียดายตลอดเวลา นี่แหละที่ทำให้เงินที่ควรเป็นของคุณ หลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย วิธีแก้ ใช้กฎ สาม วินาที คิดอะไรแล้วต้องเริ่มทันทีภายใน สาม วินาที จะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณภายใน หนึ่ง เดือน ถ้าหยุดทำทั้ง ห้า อย่างนี้ได้ ชีวิตการเงินจะพุ่งขึ้นทันที คนลายมือกากบาทไม่ใช่คนธรรมดา คุณคือคนที่มีทั้งพลัง บุญเก่า และวาสนาติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่คุณถูกทดสอบด้วย ห้า ข้อนี้ ถ้าผ่านได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เงินจะไม่หาย โชคจะไม่หลุด และคุณจะกลายเป็นตัวคุณ ฉบับที่ดีที่สุด ถ้าคุณมีลายมือกากบาท ถือว่าคลิปนี้มาหาคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณจากฟ้า ให้คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณอยากให้บุญกุศลเปิดทาง ให้คอมเมนต์คำว่า ฉันพร้อมเปลี่ยนชีวิต และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณ เพราะเขาอาจเป็นคนที่ฟ้าต้องการเตือนเหมือนกัน